เรื่องตายโหง ตายโหง หรือตายแบบกระทันหัน ตายแบบไม่ธรรมชาติ เช่น ถูกยิง จมน้ำ รถชน ฆ่าตัวตาย หรือแม้แต่กระทั่งตายทั้งกลม ก็ถือว่าเป็นการตายแบบตายโหง ซึ่งการตายแบบนี้คนจะไม่นิยมเผา และไม่เอาศพเข้าหมู่บ้าน เพราะเชื่อว่าบ้านจะร้อน และคนที่ตายไปจะเฮี้ยนมาก ศพคนที่ตายโหง จึงถูกนำไปฝัง โบกปูนในป่าช้าเป็นเวลาสามปี ก่อนที่จะนำร่างกลับมาเผาอีกที ซึ่งหมู่บ้านของก้องมีความเชื่อแบบนี้และทำแบบนี้มาโดยตลอดสำหรับศพที่ตายโหง แต่เรื่องแบบนี้ก็ใช่ว่าจะเชื่อกันทุกครัวเรือน เพราะบางครอบครัวก็ไม่เชื่อและไม่ให้ความร่วมมือกับเรื่องใดๆของหมู่บ้านเลย และแม้แต่ครอบครัวของลุงชัย ซึ่งลูกชายของแกเองก็โดนกลุ่มวัยรุ่นหมู่บ้านข้างๆยิงตาย ผู้ใหญ่บ้านก็ไปบอกว่าต้องเอาศพของเขาไปตั้งที่ป่าช้าเท่านั้น เพราะลูกชายแกตายโหง ไม่สามารถนำมาทำพิธีทางศาสนาแบบคนตายปกติได้ แต่ลุงชัยก็ไม่ยอมและดึงดันจะเอาศพลูกมาตั้งที่บ้าน เพราะแกคิดว่าถ้าเอาศพลูกชายของแกไปโบกปูน เป็นเวลาตั้งสามปี แล้วลูกชายแกจะกลับไปเกิดได้ยังไง แกต้องการเผาลูกชายก่อน เพื่อที่เขาจะได้ไปผุดไปเกิด แกจึงไม่ยอมให้เอาศพลูกของแกไป มันจึงทำให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวแรกในหมู่บ้าน ที่เอาศพคนตายโหง เข้ามาทำพิธีในบ้าน และพอลุงชัยเอาศพลูกของแกเข้ามาตั้งที่บ้าน ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่อยากไปร่วมงานศพ เพราะไม่พอใจในสิ่งที่แกไม่ทำตามความเชื่อตามประเพณีของคนรุ่นเก่า และนอกจากนั้นเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้ๆก็รู้สึกกลัวมาก จึงไม่ค่อยมีใครไปร่วมงานศพ แต่ด้วยความที่กำนันผู้ใหญ่บ้านมาขอความร่วมมือ จึงทำให้ชาวบ้านจำเป็นต้องสลับกันไปร่วมงาน รวมทั้งก้องด้วย ซึ่งตลอดเวลาที่ลุงชัยเอาศพลูกมาตั้งไว้ที่บ้าน มันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆมากมาย จนชาวบ้านก็กลัวว่าหมู่บ้านจะร้อน เพราะพอตกเย็นทีไรหมาที่อยู่แถวบ้านงานศพก็จะหอนหนักมาก แล้วก็หอนกันจนถึงเช้า จนมาถึงวันเผา ในขณะที่ญาติๆกำลังเคลื่อนศพไปสู่เมรุ อยู่ดีๆโลงศพก็เกิดพลิกคว่ำจนศพหล่นออกมาจากโลง จนทำให้ชาวบ้านกรีดร้องด้วยความตกใจ ซึ่งในตอนนั้นก้องก็อยู่ตรงนั้นด้วย เขาจึงยืนมองดูศพที่กลิ้งไปกลิ้งมาแบบไม่กระพริบตา เพราะในขณะที่ชาวบ้านและญาติๆของผู้ตายมาช่วยเอาศพขึ้น ก้องก็สังเกตเห็นว่าศพนั้นตายตาไม่หลับ และมันก็เป็นภาพที่ติดตาก้อง จนพอผ่านช่วงเผาเสร็จ ชาวบ้านก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน โดยตัวก้องเองก็ต้องแวะเอาของไปไว้ที่กุฏิหลวงพี่ก่อน จากนั้นเขาก็ต้องมาช่วยชาวบ้านเคลียร์สถานที่แถวเมรุให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะกลับบ้านได้ ซึ่งในขณะที่เขาช่วยพวกผู้ใหญ่เคลียร์สถานที่อยู่นั้นชาวบ้านที่ยังอยู่ก็หาเรื่องมาพูดคุยกันเพื่อที่จะได้ไม่เงียบและไม่ให้เกิดความโศกเศร้าด้วยในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่ประตูเมรุก็ดังขึ้นแล้วก็มีเสียงคล้ายๆคนมาทุบประตูพร้อมกับมีเสียงหัวเราะดังออกมาจนทุกคนที่อยู่แถวนั้นได้ยินเหมือนกันหมดทุกคนจึงมองหน้ากันเลิ่กลั่กว่าจะต้องทำยังไงต่อซึ่งสุดท้ายแล้วทุกคนก็ตัดสินใจไม่เก็บของและเตรียมตัวกลับบ้านทันทีโดยตัวของก้องเองก็เดินหนีออกมาเพื่อที่จะกลับบ้านเหมือนกันพอพ้นเขตเมรุทุกคนก็คุยกันว่าหูฝาดหรือเปล่าได้ยินเหมือนกันไหมแล้วมันคือเสียงอะไรและในขณะที่ชาวบ้านเถียงกันอยู่นั้นก็มีเสียงตอบมาตามหลังว่าเสียงกูเองพวกมึงขังกูไว้ทำไมสิ้นเสียงนั้นทุกคนที่ได้ยินก็หันหลังกลับไปมองพร้อมกันซึ่งภาพที่เห็นก็ทำให้หลายๆคนต้องช็อกไปพร้อมๆกันเพราะศพที่ทุกคนไปร่วมกันเผาเมื่อตะกี้นี้เดินตามหลังมาโดยลำตัวของเขามีแต่เลือดเขาตะโกนมาว่าใครฆ่ากูและพอทุกคนได้เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันกรีดร้องและวิ่งหนีให้เร็วที่สุดอย่างไม่คิดชีวิตซึ่งพอพ้นเขตวัดออกมาทุกคนก็วิ่งไปรวมตัวกันที่บ้านผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังซึ่งลุงผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแกเลยบอกว่าให้ทุกคนไปไหว้พระสวดมนต์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะไปปรึกษาหลวงพ่อให้ว่าจะต้องทำยังไงและตอนที่ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านเพียงแค่เดินออกจากบ้านผู้ใหญ่บ้านมาไม่นานทุกคนก็ต้องหยุดเดินทันทีเพราะลูกลุงชัยที่ตายไปนั้นยังเดินไปเดินมาอยู่ถนนหน้าบ้านพร้อมกับหมาที่รอบล้อมเห่าหอนเป็นระยะซึ่งนอกจากเสียงหมาหอนที่น่ากลัวอยู่แล้วเสียงที่น่ากลัวกว่าก็คือเสียงคนที่ตายโหงที่เขาตะโกนซ้ำไปซ้ำมาว่าฆ่ากูทำไมณตอนนั้นทั้งคนเด็กคนแก่และตัวของก้องเองก็หันหลังวิ่งกลับไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านทันทีและทุกคนก็รวมตัวกันค้างที่นี่จนกว่าจะเช้าจนรุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเสียงตามสายเรียกประชุมลูกบ้านเพื่อคุยกันถึงเรื่องนี้ซึ่งลูกบ้านก็มาหมดทุกคนยกเว้นลุงชัยซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายพอชาวบ้านมารวมตัวกันได้หลายคนก็โวยวายว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยเพราะหมาหอนกันทั้งคืนพอเปิดประตูหรือออกมาส่องดูก็เจอศพลูกลุงชัยนั่นแหละเดินไปเดินมาพร้อมกับเคาะประตูบ้านถามทุกคนตลอดว่าใครเป็นคนฆ่าตัวเองซึ่งแต่ละคนที่เจอมาก็มาเล่าให้กันฟังพร้อมกับบอกว่าน้ำเสียงของลูกลุงชัยนั้นดูโกรธแค้นน่ากลัวมากซึ่งบางคนก็ถึงกับช็อกยังเป็นลมไม่ฟื้นคนเฒ่าคนแก่บางคนก็ถึงกับฉี่ราดกันเลยทีเดียวพอหลังพระฉันเพลเสร็จผู้ใหญ่บ้านก็พาผู้ใหญ่บางคนไปปรึกษาหลวงตาที่วัดซึ่งก้องก็ได้ตามพวกผู้ใหญ่ไปด้วยและพอมาถึงวัดก็ได้เจอกับหลวงตาที่เก็บของบริเวณหลังเมรุที่ทุกคนเก็บกันไม่เสร็จเมื่อวานนี้อยู่และเหมือนหลวงตาจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านเลยพูดว่าเดี๋ยวอาตมาจะไปคุยกับพ่อแม่ของเขาเองชาวบ้านจึงช่วยหลวงตาจัดเก็บข้าวของให้แล้วเสร็จและหลังจากนั้นหลวงตาก็ไปบ้านของคนที่ตายพร้อมกับบอกลุงชัยและเมียว่าอยากให้เก็บกระดูกของลูกไปฝังไว้ในป่าช้าได้ไหม เพราะหลวงตาไม่สามารถทำพิธีใส่เจดีย์ที่วัดให้ได้เพราะแค่นำร่างของเขาไปเผาก็ผิดประเพณีของหมู่บ้านแล้วก็อยากให้มาเจอกันคนละครึ่งทางเพื่อความสบายใจของชาวบ้านด้วยซึ่งพอแม่ของเขาได้ยินแม่เขาก็ร้องไห้และยอมทำตามที่หลวงตาบอกแล้วหลวงตาก็ให้พ่อกับแม่ของคนที่ตายไปเก็บกระดูกแล้วนำกระดูกไปฝังในป่าช้าเองโดยที่มีแค่หลวงตากับญาติๆพอไปถึงหลวงตาและพระที่มาด้วยก็สวดทำพิธีเพื่อไม่ให้วิญญาณของเขาออกไปให้ผู้คนเห็นอีกโดยการมาในครั้งนี้ลุงชัยไม่ยอมมาด้วยมาแค่แม่และญาติบางส่วนเท่านั้นซึ่งพอเสร็จพิธีญาติของคนตายก็คุยกับก๊อฟว่าเมื่อคืนที่บ้านของลุงชัยก็ไม่มีใครได้นอนเลยเหมือนกันเพราะลูกแกก็กลับมาบ้านและวนเวียนอยู่ที่หน้าบ้านทั้งคืนขนาดพ่อแม่ตัวเองยังนอนไม่ได้เลยและที่แม่เขาเห็นดีเห็นงามและยอมมาทำพิธีกับหลวงตาด้วยเพราะลูกของแกมาปลุกแกตลอดเวลาว่าแม่ผมเจ็บผมร้อนมากแม่ช่วยผมด้วยแม่ช่วยผมด้วยซึ่งพอแม่เขาได้ยินแบบนั้นทั้งคืนเขาก็ร้องไห้เพราะรู้สึกผิดมากที่เอาร่างของลูกมาเผาและอีกเหตุผลที่เสียใจมากเพราะในงานเผาคนที่เป็นปู่ย่าตายายก็ไม่ยอมมาร่วมงานศพด้วยเพราะมันผิดประเพณีที่ไม่ยอมนำศพไปฝังจึงทำให้ญาติผู้ใหญ่โมโหมากและด่าทอพ่อแม่ของผู้ตายต่างๆนานาพร้อมทั้งบอกว่าการที่พ่อแม่เอาศพของลูกที่ตายโหงไปเผาแบบนี้จะทำให้วิญญาณของเขาอยู่ไม่สุขแทนที่เขาจะได้ไปเกิดใหม่เขาก็ไปไหนไม่ได้ด้วยซ้ำซึ่งพอแม่ถูกปู่ย่าตายายต่อว่าแบบนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจและร้องไห้ทั้งคืนส่วนลุงชัยก็ยังทำใจไม่ได้เพราะแกก็เห็นร่างลูกของแกมากวนอยู่ที่หน้าบ้านทั้งคืนแสดงว่าการที่เอาศพเขาไปเผาเขาเลยอยู่ไม่เป็นสุขถึงต้องออกมาแบบนั้นซึ่งพอก้องได้ฟังแบบนั้นก้องก็แอบสงสารพ่อกับแม่ของเขาเหมือนกันซึ่งสิ่งที่ลุงชัยกับเมียแกทำไปก็คงเป็นเพราะว่าพวกแกก็รักลูกของแกมากนั่นแหละแล้วก็คงคิดไม่ถึงว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรวุ่นวายตามมาแบบนี้ซึ่งตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพ่อแม่ของก้องก็บอกว่าเห็นแม่ของคนตายมาตักบาตรตอนเช้าทุกวันส่วนลุงชัยเองก็เข้าวัดไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์บ่อยมากเหมือนทั้งคู่พยายามจะทำบุญไปให้ลูกเยอะๆเพื่อให้วิญญาณของลูกไม่ต้องทุกข์ทรมานมากไปกว่านี้เพราะความเชื่อเรื่องการไม่เผาศพผีตายโหงมันก็เป็นความเชื่อของคนบางหมู่บ้านเท่านั้นเพราะตอนที่ก้องโตมาก้องก็เห็นว่าหมู่บ้านอื่นโดยเฉพาะคนในเมืองทั่วๆไปเขาก็เผาศพกันทั้งนั้นไม่ว่าจะตายยังไงเขาก็เผาศพให้คนตายทุกศพ